ออมสินให้คุณลุกขึ้นได้อีกครั้งด้วยโครงการออมสินสร้างงานสร้างอาชีพอบรมทักษะพร้อมสินเชื่อให้คุณตั้งตัวได้ เคียงข้างคนไทยทุกคนธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคม
เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมรีบกลับมาเจอคุณเลยนะ
นี่มันอะไรกันเนี่ย นี่ก็ผัวรัก ส่วนเนี่ยก็เพื่อนรัก แกสองคนทำกับฉันอย่างนี้ได้ยังไงอะ
มันไม่ได้อยู่ที่ฉัน มันอยู่ที่ผู้ชาย
คุณไม่ไปได้ไหมอะ
ฮัลโหลครับที่รัก
ถึงบ้านหรือยังคะ
ผมเพิ่งถึงบ้านเอง วันนี้เหนื่อยมากเลยอะ ประชุมทั้งวัน คุณจะกลับบ้านพรุ่งนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ พรุ่งนี้ก็กลับแล้ว งั้นคุณรีบพักนะ เดี๋ยวไว้เจอกันนะคะ
งั้น เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมรีบกลับมาหาคุณที่บ้านเลยนะครับ งั้นเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวผมไปอาบน้ำก่อน ผมรักคุณนะ
นี่มันอะไรกันเนี่ย ก๊อฟนิต้า
โบ มัน มันไม่ใช่แบบนั้นนะโบ
โบแกใจเย็นๆฟังฉันก่อนนะ
นี่ก็ผัวรัก ส่วนเนี่ยก็เพื่อนรัก แกสองคนทำกับฉันอย่างนี้ได้ยังไงอะ เราสองคนกินเที่ยวอยู่ด้วยกันเนี่ย ไม่ว่าแกเดือดร้อนเรื่องอะไรอะฉันช่วยเหลือแกทุกอย่าง แม้กระทั่งครอบครัวของแก
นี่ มันใช่เวลามาทวงบุญคุณปะวะ เรื่องแบบเนี้ย มันไม่ได้อยู่ที่ฉัน มันอยู่ที่ผู้ชาย
ใจเย็นก่อนนิต้า ผมว่านิต้ากลับไปก่อน เดี๋ยวผมคุยกับโบเอง
หมายความว่ายังไงอะก๊อฟทำไมนิต้าต้องกลับ
กลับไปก่อน กลับไปก่อน
ก๊อฟ นี่คุณทำอย่างนี้ได้ยังไง คุณเป็นสามีฉันนะ แล้วนั่นน่ะ ก็เพื่อนสนิทฉัน คุณสองคนหักหลังฉันอย่างนี้ได้ยังไง ทำไมอ่ะ ไม่ว่าคุณจะต้องการอะไรอ่ะ ฉันหาให้คุณทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นบ้าน รถ เงินทองอ่ะ ทุกอย่างที่คุณต้องการอ่ ฉันตามใจคุณตลอด
โบ ผมขอโทษ
มันกี่ครั้งแล้วอะ ทุกครั้ง ฉันให้อภัยคุณตลอดแต่ครั้งเนี้ย คุณไปมั่วกับเพื่อนสนิทฉัน ฉันรับไม่ได้
คือ ผม
คุณจะเอายังไงอะคุณเลือกมาเลยนะ แต่ถ้าคุณไม่เลือก ฉันจะเลือกให้คุณเอง
ผมขอโทษ ผมเลือกนิต้า
คุณไม่ไปได้ไหมอะ ไม่ว่าคุณจะต้องการอะไรอะ ฉันจะหาให้คุณตามใจคุณทุกอย่าง ขอแค่คุณอยู่กับฉันอะ ฉันขอแค่นี้อะ
ผมขอโทษ ผมเลือกไปแล้วอะ
เป็นไงบ้างแกถึงบ้านหรือยัง เฮ้ยไอโบแกเป็นไรอะ เฮ้ยแกอยู่ที่ไหนอะเดี๋ยวฉันรีบไปหา แกอาจจะโชคดีก็ได้นะ ที่รู้ซะตั้งแต่ตอนนี้ กี่ครั้งแล้วที่แกต้องเสียใจแบบนี้ วันนี้ร้องไห้ซะให้พอ ฉันขอแค่วันนี้วันเดียวนะ แล้วพรุ่งนี้เราเริ่มต้นกันใหม่ เดี๋ยวฉันอยู่ข้างแกเอง ไม่เป็นไร
ใครที่ไม่รักเราต่อให้เราเอาโซ่ไปล่ามไว้เขาก็ไม่มีวันรักในเมื่อเขาไม่รักก็อย่าไปรั้งเขาไว้แล้วดึงใจเรากลับมา
พี่ไม่อยากจังเลยครับขอถ่ายรูปหน่อยนะคะ
ไอ้ก็บอกว่าไม่สะดวกไง พูดรู้เรื่องเหรอ น่ารำคาญอะ
ดาราอะไรวะ โคตรหยิ่งเหวี่ยงชิบหาย เลิกตามให้หมด ทั้งเฟซทั้งไอจี unfollow
ใช่